ก็จะพาไปชมกับ รถในตำนานแล้วกันนะ เป็นตัวพันแล้วกัน ครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผม MILE NAME KIW นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เส้นรามนะครับผม ก็จะพาไปชมกับ รถในตำนานแล้วกันนะ ที่ วี ดี เอ็ม Shop ครับผม บ้านตามาดนั่นเอง ก็ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะ รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะ รถไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ กลางวันนี้แดดร้อนมาก ไม่อยากขับแล้วครับผม แดดก็ร้อนแล้วเครื่องร้อนอีก โอ้โห ขาแทบไหม้ ขับตอนเย็นนะครับสบายครับ ร้อนแค่เครื่อง อากาศไม่ร้อน อากาศเย็น ช่วงนี้ไปไหนก็ ระมัดระวังนะครับผม คนติดอ่าโควิดค่อนข้างเยอะนะ ก็ใส่แมส พกสเปรย์ไปด้วยครับผม ผมก็พกนะ แมสได้มีเป็นสิบอันเลย อยู่หลังกระเป๋า แต่ว่าถ้าให้ดีก็ไม่ต้องออกครับผม แต่ผมเนี่ยคือตัวอย่างที่ไม่ดีนะ <laughs> แต่ว่าคนไม่ค่อยสัญจรนะผม ก็เลยว่ามาเวลานี้ดีกว่า คนไม่แออัดดีครับ แต่ก็ไม่ได้ไปแวะไหนนะ ผมก็ขี่ตรงมาบ้านตามาดอย่างเดียวเลย ก็แกเพิ่งเอามาด้วยไม่กี่วันนะมั้งผมว่า ก็ไปช่วยแกขายหน่อยครับผม แกเอารถในตำนานมาขายเอา ผมไม่รู้จะบอกตรงนี้เลยหรือเปล่า แต่ผมอาบอกว่าเป็นตัวพันแล้วกัน ผมว่ายังไงก็ต้องรู้อยู่แล้ว เพราะเพราะว่าผมจะเอาขึ้นหน้าปกไง โอ้พูดรัวๆว่ะ <laughs> ก็แกเอามาขายนะครับผม เดี๋ยวเราไปช่วยแกขายกันแล้วกัน ช่วยกันทำมาหากินครับผม ช่วงนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ดี เฮ้ย โทษเศรษฐกิจไม่ได้ <laughs> ต้องโทษตัวเราเอง เอาโบกเขาโบก ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเลี้ยวนะ หรือว่าขอทางอะไรสักอย่าง อือหือน้ำทั้งนั้นเลยข้างหน้า เบรกก่อนเบรกก่อน ขึ้นหัวนะพระองค์เจ้า เบาๆจ้า ขึ้นหัวนะจ้า อะไรเนี่ยฝนก็ไม่ตกมาเปียกอะไรอย่างนี้ คันนี้ไม่ได้ล้างมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผม จอดแบบจอดนิ่งเลยอะ เพิ่งเอามาขับอีกเนี่ยโอ้โหนานมากตั้งแต่วันจันทร์นะครับ โอ้ ข้าวก็หิว เดี๋ยวขอถ่ายอันนี้ก่อนนะแล้วก็กลับไปกินข้าวที่บ้านนะ ปลอดภัยด้วยประหยัดอีก <laughs> ผมนี่มันไบเกอร์สายประหยัดนะ แต่บางอย่างก็ไม่ประหยัดนะ มีลาบด้วย อยากกินอาหารอีสานด้วยนะ ขี่รถผ่าน หิวเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย โหเมื่อก่อนในแถวนี้เนี่ยคนขายของเต็มเลยนะ ตอนนี้คือนี่เพิ่งสองทุ่มเองนะปิดหมดแล้วอะ คือเงียบมาก ผมเมื่อก่อนนู่นสี่ทุ่มครึ่งอะถึงจะถึงจะเห็นปิดกันอะ นี่สองทุ่มก็ไปกันหมดแล้วดูดิ ก็ช่วงนี้เขาก็เก็บร้านไวกันนะนะ ก็ต้อง เข้าใจกันหน่อย ก็ถึงแล้วนะจ๊ะ นี่เจอพี่ไอซ์ด้วยเดี๋ยวสวัสดีพี่ไอซ์กัน โอ้โห ครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บี ที เอ็ม Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูกับเจ้า ZX10R นะครับผม น่าจะปี สองพันสิบ นะ เป็นสีฟ้านะครับผมตัวนี้ ก็ดูของแต่งก่อนแล้วกันนะ ก็จะมีเป็นกันสะบัดนะครับผม อ่า ปั๊มบนของริซูมา มีอะไรอีกวะ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะ มีเกียร์โยงให้สีทอง ท่ออะคาปวิกแท้นะครับตัวนี้ แท้แล้วก็เป็นบางโคนนี้เป็นคาร์บอนนะ หรือว่างานชุบผมก็ไม่รู้นะอันนี้ ก็สีนี่ค่อนข้างเงาเลยนะ สีใหม่มาก มาดูคันจริงได้นะที่ บี ที เอ็ม Shop ตัวนี้ ช่างมาตรตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับผม ตัวพันนะครับ แต่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาจากช่องผม แกบอกว่าลดให้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม ตัวนี้เอาไปเลย ถ้าเกิดว่ามาจากช่องผมเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าคนอื่นมาแต่ว่าไม่ได้มาจากช่องผม แกขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถ้วนนะครับผม ก็เดี๋ยวดูไมค์กัน นี่ นี่นะ คุ้มนะผมว่า เพราะว่าหาไม่ได้นะ ตัวพันราคาแสนกว่าบาทเนี่ย ถือว่าสุดนะนะ ได้ได้รหัส ZX10R เลยนะ ขับไปไหนก็ไม่อายนะ ตัวพันขนาดนี้ ผมว่าสุดอีกคันหนึ่ง ยางนี้ผมเดี๋ยวผมดูก่อน เป็นคอนตินะ แต่ผมไม่รู้รุ่นนะว่ารุ่นอะไร <laughs> น่าจะเพิ่งเปลี่ยนด้วยแหละ ยังมีลายยางอยู่เลย ยางเหลือๆ service มาให้พร้อมนะครับผม เอาไปเติมน้ำมันขี่ได้อย่างเดียวเลยครับผมตัวนี้ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าคนอื่นมาซื้ออยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถ้วนนะ แต่ถ้ามาโดยบอกว่ามาจากช่องผม ลดไปเลยเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขึ้นเฟซตามมาดให้นะ แล้วก็เป็นเฟซของ บี ที เอ็ม Shop ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถทักมาถามดูก่อนได้ หรือว่าจะเข้ามาดูคันจริงก่อนได้ ร้านอยู่ในซอยมิตรทินนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูคันจริงก็ขี่เข้ามาดูได้ครับผมตัวนี้ ไม่ซื้อไม่ว่าขอมาชมก่อนได้ครับผม ก็เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครสนใจไงก็ ติดต่อสามารถได้โดยตรง แล้วก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดไง <laughs> น่าจะมีประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สีเงามาก แล้วคลิปต่อไปก็ไปดูกับ อ่ารถวิบากคันนี้นะ ไป
เอาแค่ insert
ครับก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยนะ ไป ไม่รู้จะดังมากหรือเปล่า ตัดเลยพี่ ทีเดียวครับผมติด เสียงนุ่มๆนะคาอาคาโปวิกนะ ดังไปหรือเปล่า ประมาณนี้มั้ง